วันนี้ถ้าแอร์รถยนต์ของเพื่อนๆคนไหนถ้าเกิดว่าเวลาเปิดแล้วมีเสียงดังผิดปกตินะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีแก้ไขนะครับผม แบบในคลิปนะครับ ก่อนอื่นก็ช่วยกดแชร์กดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ และตรงนี้จะเป็นจุดที่เราจะมาแก้ไขนะครับนั่นก็คือพัดลมนะครับพัดลมแอร์นี่ก็คือก้อนกลมๆตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือพัดลมแอร์นะครับ ซึ่งปกติจะอยู่ทางซ้ายของรถยนต์นะครับส่วนใหญ่เลยนะครับจะอยู่ทางซ้ายของรถยนต์แล้วก็จะมีหน้าตาเป็นกลมๆแบบนี้จะมีน็อตยึดทั้งหมด3ตัวนะครับ ซึ่งสาเหตุก็อาจจะเกิดจากมีสิ่งผิดปกติเข้าไปในระบบนะครับซึ่งส่วนใหญ่มันจะเข้าไปอยู่ที่ตรงจุดพัดลมนะครับ ถ้าเป็นรถสมัยแต่ก่อนเนี่ยมันจะยังไม่มีเขาเรียกว่าแผ่นกรองแอร์นะครับมันก็จะเข้าไปตกค้างอยู่ในนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขกันครับ ครับนี่คือผมถอดน็อต3ตัวออกมาแล้วนะครับแต่ที่จริงเราควรจะถอดปลั๊กออกก่อนนะครับเพื่อป้องกันความเสียหายแต่อันนี้ผมผิดพลาดนิดหน่อยครับ ตามภาษาพ่อบ้านครับ ถอดออกมาก็จะเป็นอย่างนี้ครับก็จะมี อย่างที่บอกเอาไว้ข้างต้นจริงๆครับมีเหมือนเป็นเปลือกถั่วนะครับซึ่งอาจจะเกิดจากมีหนู แบกเข้าไปข้างในนะครับเราไปแทะกินข้างในสบายใจเฉิบแล้วมันก็หนีออกไปครับ นะครับ โอ้โหเยอะเลย หลังจากเราเจอเศษแล้วเราก็ได้เจอคราบของฝุ่นที่มัน สะสมไม่นานนะครับก็ได้โอกาสถือโอกาสนี้ในการ ล้างทำความสะอาดไปพร้อมกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูภาพ ก่อนหลังนะครับอันนี้ก็คือเศษที่เคาะออกมาครับ อันนี้ก็เป็น พัดลมที่ทำการล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเห็นได้ว่ามันจะแตกต่างจาก ของเก่าอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพเปรียบเทียบให้ดูด้วยครับ เนี่ยครับภาพเล็กก็คือภาพก่อนล้างนะครับภาพบนก็คือล้างแล้ว เนี่ยครับ ต่างกันเยอะครับ โอเคครับเรามาทดสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าหากใครกลัวว่าจะไม่ชัดเจนแล้วนะครับเราก็เปิดคลิป ตรงนี้กับตรงต้นคลิปนะครับเปิดฟังเทียบกันได้นะครับจะเห็นได้ว่ามัน แตกต่างกันค่อนข้างชัดนะครับ แล้วก็สุดท้ายนี้นะครับถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดแชร์เพื่อส่งต่อสิ่งดีๆให้กันด้วยนะครับผมแล้วก็กด ติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปหน้าจะมีอะไรก็ ฝากเพื่อนๆ ติดตามไว้นะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ
Rich and famous, robbing leaks will get jealous. Half a million for the soul. Take